กรมอุทยานมอบเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ให้ สาม เครือข่ายเฝ้าระวังช้างป่าสลักพระ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพฑูรย์ อินทรบุตร หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระจังหวัดกาญจนบุรี เปิดเผยว่า การแก้ไขปัญหาระหว่างคนกับช้างที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้ดำเนินการเกี่ยวกับกิจกรรมในการป้องกันหลายด้านด้วยกัน เช่น การขุดคู ทำรั้วไฟฟ้า ทำรั้วกึ่งถาวร รวมทั้งการบริหารจัดการในพื้นที่ป่ามีความเหมาะสมที่จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าโดยเฉพาะช้างป่า เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระได้มีการพัฒนาแหล่งน้ำและแหล่งอาหารในพื้นที่ อีกทั้งจัดชุดเฝ้าระวังและผลักดันช้างป่าตามโครงการต่างๆมากมาย แต่ยังไม่สามารถตอบโจทย์ได้หมด เนื่องจากช้างเป็นสัตว์ใหญ่และมีพัฒนาการ ในปัจจุบันกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้มีการดำเนินการเกี่ยวกับเครือข่ายเฝ้าระวังช้างป่า และเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์อุทยาน ซึ่งการดำเนินการจะเป็นในลักษณะของการจัดสรรงบประมาณให้แก่เครือข่าย ไปช่วยในเรื่องของการเฝ้าระวังช้างป่า เครือข่ายละ ห้าหมื่น บาท ซึ่งการดำเนินการต้องอยู่ภายใต้ระเบียบของการเงินการคลัง โดยปัจจุบันทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ ได้ดำเนินการส่งมอบเงินให้แก่เครือข่ายอาสาสมัครเบื้องต้นไปแล้ว สาม เครือข่าย เป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ประกอบด้วย เครือข่ายบ้านหม่องกระแทะ หมู่ที่ ห้า ตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ และเครือข่ายบ้านสามยอด หมู่ที่ ห้า ตำบลช่องด่าน อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ส่วนเครือข่ายของการเฝ้าระวังช้างป่าจะได้ดำเนินการโดยเร็วต่อไป